สวยมาก สวยมาก สวยจริงทุกคน อุทยานแห่งชาติของไทยคือสวยแบบสวยแบบตะโกน
ทริปนี้เราจะพาทุกคนแว้นมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกัน และจะพาทุกคนไปพายเรือคายักเพลิดเพลินชมธรรมชาติ ด้วยระยะทางไปกับ 650 เมตร เพื่อไปชมน้ำตกอย่างใกล้ชิด จ่าย 100 แต่ได้ feel ธรรมชาติ เกินคุ้ม เกินราคา นอกจากพายเรือแล้ว ยังมีเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติในระยะสั้นๆ และชื่นชมธรรมชาติน้ำตกทั้ง 7 ชั้น ที่มีความสวยที่แตกต่างกัน และที่นี่ก็คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรี
เราเจอชื่อตัวเองด้วยนะ อุทุมพร เดินป่าลงมามันก็ไม่ไกลนะทุกคน มันก็คือแบบ ได้อยู่นะ
ที่นี่เปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ค่าบริการผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาท เด็กท่านละ 10 บาท ส่วนค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์คันละ 20 บาท เดินตรงเข้ามานะคะ ซ้ายมือเราจะเจอกับคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะมองเห็นวิวน้ำตกเลย
ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาตินะคะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยทุกคนดูน้ำตกดิคือสวยมากสำหรับทริปในวันนี้ก็คือการมาเที่ยวที่น้ำตกก็คือแว้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาเที่ยวคนเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมน้ำตกแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติกัน
แล้วจะพาทุกคนไปพายเรือคายักเล่นกัน เดินตรงเข้ามานะคะ ถ้าจะพายเรือก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่จุดตรงนี้เลยนะคะ
สำหรับใครนะคะที่ชอบแบบว่าใกล้ชิดกับธรรมชาตินะทุกคนก็นี่เลยจ้า มาพายเรือกันชิลๆแบบนี้เลยนะคะ
เริ่มแล้วนะทุกคน
น้ำใสมากแล้วก็น้ำก็แบบ แอบลึกอยู่นะทุกคนแอบแบบ แอบกลัวแอบวังเวงอยู่นะแบบมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรไหนๆก็แบบลงมาแล้วเราก็จะไปให้สุดตรงนั้นเขาบอกว่ามันมีน้ำตกเดี๋ยวเราจะ ไปดูตรงนู้นกัน ข้างหลังเป็นแบบว่าสวยนะทุกคนมันเป็นแบบว่าต้นไม้อย่างเงี้ย ดูดิโคตรแบบว่าไปเดินป่าว่าแบบธรรมชาติแบบใกล้ชิดแล้วนะทุกคนคือมาพายเรือ ก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เรารู้สึกว่ารีแลกซ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ
พอเราพายเรือเข้ามาเราก็จะเจอกับความเงียบความสงบ เราก็ได้แต่ลุ้นว่าทางข้างหน้าของเราอ่ะจะสวยงามขนาดไหน เราจะเจออะไรบ้างในระหว่างทาง
คือแบบว่าทุกคนคือพอเราได้แบบว่าอยู่คนเดียวใช่ปะได้อยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าได้พายเรืออะไรเงี้ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบว่า มันก็ดูสงบขึ้นนะทุกคนมันแบบว่าปล่อยใจแบบปล่อยลอยปล่อยไหลไปกับแบบเหมือนเราแบบอยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ มันก็จะแบบ ชิลๆปล่อยจอยเฮ้ยทุกคนตรงนู้นแบบได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเดี๋ยวเราจะพายไปตรงนู้นกัน พายเรือคายัก พายแบบยังไงนะทุกคน เปียกหมดแล้ว เอาดิ แบบ มาคนเดียวอะเนาะ คือเอาจริงๆอะแบบ ของจริงธรรมชาติคือมันสวยกว่าแบบว่าที่มันอยู่ในกล้องนี่นะทุกคนใครมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะอย่าลืมมาพายเรือคายักนะทุกคนคือแบบว่าแกมันดี วิวมันสวย
การพายเรือก็ไม่ยากแล้วเส้นทางก็ไม่ได้น่ากลัว
ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกเหมือนเราบ้างเราเห็นน้ำตกแล้วทุกคนนี่จ้าและฉันกำลังจะพายไปที่น้ำตกฉันก็แอบกลัวอยู่นะน้ำมันแรงอยู่นะ น้ำตกอยู่นู่นแต่ฉันพายเรือไปไหนก่อนข้างหลังของเรานะคะคือน้ำตกนะคะที่เราพายเรือคายักเข้ามานะคะ1 ชั่วโมง100 บาทนะคะใครอยากสัมผัสนะคะกับธรรมชาติแบบนี้นะคะทุกคน มาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะมาพายเรือคายักด้วยนะคะคือเป็นวิวที่แบบ100 บาทก็คือแบบโคตรคุ้มมาทุกคนคือแบบมันสวยมาก เที่ยวคนเดียวก็ไม่ได้แย่นะทุกคนคือแบบพายเรือเข้ามาคนเดียวอะถึงแม้ว่าจะแอบกลัวแต่พอเราเจอเป้าหมายใช่ป่ะเราเจอน้ำตกอะทุกคนคือมันก็เป็นอะไรที่มันแบบดีมากนะคะ เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะเป็นการแบบว่า ปล่อยจอยปล่อยใจ ปล่อยไปกับสายน้ำและน้ำตกคือแบบว่าตอนจะมาพายใช่ปะเจ้าหน้าที่ก็แบบว่าให้คำแนะนำดีนะคะทุกคนคือตอนแรกเราเห็นน้ำนิ่งแล้วเราก็ไม่กล้าใช่ไหมเขาก็บอกว่าพายไปเลยน้ำมันใสแบบไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจโอเคพายก็พายค่ะไหนๆก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเราพายเรือไปแบบเนี่ยมันจะเป็น พืชน้ำอะที่มันอยู่ในนี้ทุกคน คือวิวตรงนี้คือดีคือสวยมากดู ได้ยินเสียงแบบ ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ นี่สำหรับการแบบพายเรือคายักก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่มาน้ำตกที่เจ็ดสาวน้อยนะทุกคนมันก็เป็นอะไรที่มันแบบว่า มันก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้ามีเพื่อนมามันก็จะสนุกดีนะทุกคน สวยนะสวยปะ ดูดิ เห็นปะเมื่อกี้เราพายเข้าไปนู่นนะทุกคน พอไปคนเดียวมันก็แอบแบบแอบกลัวนิดนึงนะคะ เที่ยวคนเดียวมันก็ไม่แย่
การที่เราได้มาพายเรือคนเดียวนอกจากชมธรรมชาติแล้ว เราก็ยังได้ challenge นะคะ ความกล้าของตัวเองอีกด้วย
100 บาทไม่ต้องตัดสินใจนานทุกคนคือกับวิวขนาดนี้คือมันสวยมากๆนะคะ ปกติเราจะเข้าป่าแบบไปดูน้ำตกเราก็จะต้องเดินใช่ปะแต่อันเนี้ยแบบพายเรือชิลๆไปเลยดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกพืชน้ำนะวิวสวยจริงทุกคนจริงๆแล้วเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยมาเที่ยวคนเดียวอ่ะ ของจริงอ่ะคือสวยนะทุกคน ใครมาแล้วก็คือไม่อยากให้พลาดอ่ะอันซีนแบบว่าสระบุรีอ่ะ นอกจากแบบมันมีน้ำตกแล้วก็มาพายเรือแบบดูน้ำตกด้วยอ่ะ 100 บาทใช่ไหม1 ชั่วโมงอะเราว่าใช้เวลาแบบไม่ถึง1 ชั่วโมงหรอกทุกคน เต็มที่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะถ้าแบบไม่พายแบบ2
ดูดิ เรา
รอบหรือว่าแบบอยากอยู่ชิลๆบนเรืออะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับเราก็ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะทุกคนเราก็กลับมาแล้วอะ
น้ำเย็นมากทุกคนเย็นแบบทั้งใสเลย
วิวดีบรรยากาศดีนะทุกคน
เข้า
เสร็จแล้วเราก็จะเอาเสื้อไปคืนแล้วก็ไปเอาของก่อนนะ
นี่นะคะแล้วก็จะเอาเสื้อไปคืน อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะคะ
นี่นะจ๊ะหลังจากไปพายเรือมาก็เปียกมอมแมมเลยนะจ๊ะ เล่นชิงช้าแป๊บหนึ่งนะยังไม่โต ฮาดา <laughs> การอาบป่านะคะก็เหมือนการที่เราเผชิญกับความเครียดแล้วเราก็อยากจะแบบว่าเข้าป่านะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้สึกถึงความแบบว่าผ่อนคลายการได้อยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบว่ารู้สึกดีนะคะ ตัดขาดจากโลกภายนอกก็คือโลก social ไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนนะคะก็คือเหมือนให้เราแบบ relax อยู่ในป่านะแบบ ปล่อยใจให้ว่างๆทำตัวแบบชิลๆเหมือนโลกนี้ไม่มี social แล้วเพราะว่าการเข้าป่าการอาบป่านั้นก็คือการแบบว่าตัดจากโลกภายนอกตัดจากแบบพวก social ไปเลยนะทุกคน เพราะว่าเรามาพักผ่อนหย่อนใจกันเราเดินมาสุดทางนะคะ ก็จะมีทางแยกนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะไปนะคะ ศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะลงไป บริเวณน้ำตกนะคะ เราจะไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันประมาณ 1,300 เมตร ก็จะพาทุกคนนะคะ มาเดินป่านะคะ มาอาบป่ากัน ใครที่ชอบเดินป่านะคะ แบบว่า สั้นๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ที่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ ทุกคน คือแบบมันอยู่ในป่าใช่เปล่าเราจะได้ยินแต่เสียงแบบว่าน้ำตกแล้วก็ได้ยินเสียงนก เออ แล้วก็ เดินเข้ามานะคะแล้วก็ปล่อยจอยปล่อยใจนะคะ ไป ชิลๆ คือเรามาเดินป่าคนเดียวทุกคนคือรู้สึกว่าแบบว่าแอบกลัวนะคะ เพราะว่าแบบมันก็เงียบๆมากเลยนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราไปถูกหรือเปล่า ทางนี้ก็มีทางหนึ่ง ทางนี้ก็ทางหนึ่งข้างหลัง ก็จะเป็นแบบต้นวาสนานะทุกคน โอ้ ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ มาเที่ยวที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยคนเดียวนะคะ อันเนี้ยคือเป็นทริปที่แบบว่าเราอะอยากแบบ challenge ตัวเองอะว่าเราอะจะมาเที่ยวคนเดียวได้ไหมแล้วแบบมาเดินป่าคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ก็ อยากลองแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากนะทุกคน ลงเนินตรงนี้นิดเดียวนะทุกคน เดินง่ายอยู่นะแล้วเดินแบบเดินป่าลงมามันก็ไม่ไกลนะทุกคนมันก็คือแบบ ได้อยู่นะเขาเขียนไว้1,300 เมตรก็ไม่ไกลนะชิวๆทุกคนแต่ถ้าใครจะกลับไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือว่าน้ำตกชั้นที่1 ถึง 3อ่ะก็เดินไปทางซ้ายได้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเดินไปต่อทางด้านขวามือนะคะเราชอบนะคะการอาบป่าของญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ามันทำให้เราอ่ะได้รู้สึกแบบว่าฮีลใจกับการที่แบบเราได้อยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่เวลาอยู่กับธรรมชาติคือแบบหน้าฉันสวยมากนะทุกคน ดู คือ feel แบบอยู่ในป่า ทางเดิน ระหว่างทางเดินก็จะมีน้ำตกสวยนะทุกคนคือแบบธรรมชาติอะคือมันสวยจริงๆ มะเอี่ยงกวาง ตรงนี้จะมีทางลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ต้นไม้นะคะที่แบบว่าริมทางของน้ำตกนะคะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่อีกหนึ่งต้นเลยนะทุกคนดูดิ ดูดิ วิวดีมากเอาจริงๆคืออุทยานแห่งชาติอะของประเทศไทยอะคือสวยมากเราก็อยากให้ทุกคนอะมาเที่ยวกันนะ ที่มันจะเป็นรากแบบรากต้นไม้อะ ไปจนสุดเลยอะ โคตรร่มรื่นอะสำหรับใครนะคะที่เหนื่อยท้อแท้ หมดหวังและสิ้นหวังไม่มีใครกอดแต่จะบอกว่าอย่างน้อยๆก็ยังจะมีธรรมชาตินะคะที่โอบกอดคุณไว้ มันจะมีอะไรดีกว่านี้นอกจากการที่แบบว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอีกแล้วอ่ะทุกคนดู คือมันดี น้ำมันเขียวแบบ อยากเดินป่าคนเดียวก็ยังจะไป นอกจากฝั่งที่เป็นลำธารแล้วฝั่งนี้นะคะก็ยังเป็นแบบว่าภูเขา เดินกันไปต่อ ตรงนี้คือสวยมากนะทุกคนแต่ว่ามันมีต้นไม้ล้มอ่ะมันก็เลยแบบว่าไปทับทางน้ำตกอ่ะตรงนี้แบบเป็นชั้นคือสวยมาก ดูดิ มีรากไม้ที่แบบคือเขาเป็นธรรมชาติมีเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบ อยู่แบบตรงเนี้ย สวยมาก ทุกคน ดู น้ำสีเขียว สวยมากสวยจริงทุกคนอุทยานแห่งชาติของไทยคือสวยแบบสวยแบบตะโกนนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่ายังมีน้ำอยู่นะคะน้ำก็แบบว่าน้ำใสมากแล้วก็แบบสีเขียวมรกตเลยดู อ้า แบบน้ำมันใสอะทุกคนคือแบบสวยอะ โอ้โหสวยมาก ธรรมชาติอะทุกคนมันทำให้เรารู้สึกดี เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเรามันอะไม่ได้แบบเร่งรีบอะไร เราได้รู้สึกว่าเราได้ซึมซับธรรมชาติไปเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราแบบอยากอยู่กับธรรมชาตินานๆ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการนะคะ การอาบป่า การเติมพลัง การชาร์จแบต การอยู่กับธรรมชาติ มันเดินมาทะลุตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่า มุมนี้คือแบบตรงคาเฟ่ตรงนี้คือวิวนี้ฉันสามารถแบบนั่งอยู่แบบแล้วก็ดูได้แบบทั้งวันอะทุกคน
จะเข้าชมคาเฟ่มีค่าบริการ 50 บาทแต่สามารถใช้ไปเป็นส่วนลดได้
ของเพลินพานตอนนี้ขึ้นมา น้ำตกชั้นที่7คือสวยมาก ดู โคตรสวยอะ
พอเดินมาสุดทางเนี่ยเราก็จะเดินวนกลับขึ้นไปที่น้ำตกชั้นที่
ฝั่งหนึ่ง
1 ซึ่งจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามของน้ำตก
อันนี้คือต้นมะเดื่ออุทุมพร แต่ส่วนนี้คือ ฝนอุทุมพร ฉันก็มัวแต่ยืนงงอยู่ในดงพญาเย็น <laughs> ตรงนู้นก็จะเป็นคาเฟ่ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตก เราเจอชื่อตัวเองด้วยนะ อุทุมพร ชื่อนี้ข้าได้แต่ใดมา
เป็นการเสพธรรมชาติแบบเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบ
มีมัจฉาแบบว่าแหวกว่ายอยู่ในธารา ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดนั่งพักอีกมุมหนึ่งนะทุกคนที่สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ห้ามลงเล่นน้ำนะคะ ตรงนี้มุมน้ำตกคือสวยมากทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแบบให้นั่งชมวิว พักเหนื่อย ทุกคนเราเจอตัวอะไรด้วย ว้าย ทุกคนเรากำลังจะเดินกลับไปที่น้ำตก ข้อดีของการได้มาเที่ยวนั่นก็คือการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แต่ว่ามาเที่ยวคนเดียวมันก็อาจจะดูแบบเหงาๆนิดนึงนะทุกคนไม่ว่าจะแบบว่า ตั้งกล้องหรือว่าจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันแบบเวลาคนที่เขาไปเที่ยวคนเดียวเขาแบบเขาเก่งมากๆเลยนะ เป็นสะพานมาเดี๋ยวจะข้ามไปกัน มันมีสะพานใช่ป่ะแล้วมันแบบก็นั่งมองวิวไปได้เลยจะเห็นปลาน้ำแบบแอบลึกอยู่นะทุกคน ด้านหลังนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ก็จะมีคนแบบเล่นน้ำแบบเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักกันสักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำตกชั้นที่3นะคะ เป็นลำพูป่านะทุกคน ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าหินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูให้ดูด้านหน้าเป็นน้ำตก เป็นไงล่ะทุกคน โอ้โห จ่าย 20 บาทเนี่ยคือวิวแบบฉ่ำมากเห็นปะ น้ำตกอันนี้คือชั้นที่3 การได้แบบพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็อยู่กับธรรมชาติเนี่ยแหละ คือการแบบว่าปล่อยจอยปล่อยใจปล่อยเพลินๆไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตกชั้นที่2นะคะทุกคน ตก ก็ผมร้อนนะฮะ ทริปของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการขับมอเตอร์ไซค์นะคะ เที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ คนเดียวในวันนี้นะคะ ก็ถือว่า complete นะคะสำหรับทริปนี้นะคะ การมาเที่ยวคนเดียวนะคะ มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคนแต่แค่มันก็จะแบบว่าดูเหงาๆหน่อย มันไม่รู้ว่าเราจะคุยกับใคร นอกจากแบบว่าเราได้คุยกับกล้องนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าชอบอาบป่าชอบเติมธรรมชาตินะคะ ชาร์จแบตกับธรรมชาตินะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ